ยินดีต้อนรับกลับสู่ฟีเจอร์ Car Update และวันนี้เราจะพาไปเจาะลึกสิ่งที่กำลังสร้างความตื่นเต้นให้กับวงการยานยนต์ นั่นคือการมาถึงของ Mazda Thunder รุ่นปี สองพันยี่สิบหก รถกระบะรุ่นใหญ่ที่คาดไม่ถึงสำหรับประเทศไทย นี่ไม่ใช่รถกระบะธรรมดาทั่วไป แต่นี่คือการก้าวกระโดดครั้งสำคัญสู่ตลาดที่ไม่เคยครองตลาดมาก่อน ผสานดีไซน์ล้ำสมัยความทนทานแข็งแกร่งและระบบวิศวกรรมระดับพรีเมียมจากญี่ปุ่น ที่อาจพลิกโฉมวงการยานยนต์ไปอย่างสิ้นเชิง ในตอนนี้มีข่าวลือว่า Thunder จะเป็นรถกระบะที่ใหญ่ที่สุดและล้ำสมัยที่สุดของ Mazda และหากข่าวลือและข้อมูลหลุดก่อนหน้านี้เป็นความจริง ประเทศไทยก็พร้อมแล้วที่จะนำเสนอรถรุ่นที่ปรับแต่งมาเพื่อการใช้งานบนท้องถนน สภาพอากาศและการใช้งานในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้โดยเฉพาะ สิ่งที่โดดเด่นสะดุดตาในทันทีคือภาษาการออกแบบใหม่ของ Mazda ที่เฉียบคมกว้างขึ้นและดุดันกว่าที่เคยเห็นจากแบรนด์นี้มาด้านหน้ามีรายงานว่ามาพร้อมกรอบกระจังหน้าเรืองแสงที่โดดเด่น ไฟเลดดีไซน์โดดเด่นและฝากระโปรงหน้าที่บึกบึนมอบความโดดเด่นบนท้องถนนตั้งแต่ยังไม่ออกตัว Mazda ให้ความสำคัญกับสไตล์อย่างมากและ Thunder ก็พร้อมที่จะท้าทายคู่แข่งเจ้าตลาดด้วยความมั่นใจ คาดว่าภายในห้องโดยสารคาดว่า Thunder เวอร์ชันประเทศไทยจะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลทรงพลังซึ่งน่าจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ สองจุดสี่ ลิตร หรือ สองจุดแปด ลิตร เจเนอเรชั่นใหม่ที่เน้นแรงบิดความประหยัดน้ำมันและความสามารถในการลากจูง Mazda ยังได้ทดลองใช้ระบบดีเซลแบบ Mild Hybrid อีกด้วยดังนั้นอย่าแปลกใจหาก Thunder มาพร้อมระบบช่วยออกตัวไฟฟ้าเพื่ออัตราเร่งที่นุ่มนวลขึ้นลดการปล่อยมลพิษและการขับขี่ในเมืองที่ดีขึ้นผู้เชี่ยวชาญวงในระบุว่าตัวเลขแรงบิดอาจสูงกว่ารถกระบะที่แบรนด์เคยผลิตมาก่อนทำให้เป็นคู่แข่งที่สำคัญสำหรับทั้งผู้ใช้รถระยะไกลและผู้ที่ชื่นชอบการขับขี่แบบออฟโรด ภายในห้องโดยสาร Mazda ดูเหมือนจะให้ความสำคัญกับความหรูหราเป็นอันดับแรก ลองนึกถึงวัสดุสัมผัสนุ่มหน้าจออินโฟเทนเมนต์แบบลอยตัวที่กว้าง แผงหน้าปัดดิจิทัลและเบาะนั่งที่ออกแบบมาเพื่อความสะดวกสบายในการเดินทางไกล ส่วนรุ่นสเปคอสูงของประเทศไทยอาจประกอบด้วยเบาะนั่งแบบมีช่องระบายอากาศหลังคาพาโนรามิกและฟีเจอร์การเชื่อมต่อขั้นสูงที่ออกแบบมาเพื่อการทำงานและการเดินทางโดยเฉพาะ Mazda ต้องการให้รถกระบะรุ่นนี้ให้ความรู้สึกพรีเมียม ไม่ใช่แค่ใช้งานได้จริงซึ่งนั่นเพียงอย่างเดียวก็เพียงพอที่จะดึงดูดความสนใจจากผู้ซื้อที่เบื่อหน่ายกับการตกแต่งภายในที่เรียบง่ายและเทคโนโลยีที่ล้าสมัยในรถกระบะรุ่นอื่นๆ ความปลอดภัยก็มีบทบาทสำคัญเช่นกันโดยคาดว่า Mazda จะติดตั้งชุด ไอ เอ ซี ที ไอ วี เอส อี เอ็น เอส อี เต็มรูปแบบได้แก่ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบช่วยเตือนจุดบอดและระบบเบรกอัตโนมัติซึ่งทั้งหมดนี้ได้รับการปรับแต่งให้เหมาะสมกับสภาพการจราจรที่เปลี่ยนแปลงไปของประเทศไทย เมื่อผสานเข้ากับแชสซีที่เสริมความแข็งแกร่ง ระบบช่วงล่างที่ปรับปรุงใหม่และฉนวนกันเสียงที่ดีขึ้น Thunder จึงมุ่งหวังที่จะมอบประสบการณ์การขับขี่ที่ให้ความรู้สึกเหมือนรถ SUV มากกว่ารถกระบะ เคล็ดลับเบื้องหลังความฮือฮาทั้งหมดนี้อยู่ที่ความตั้งใจของ Mazda ที่จะวางตำแหน่ง Thunder ให้เป็นรถเรือธงซึ่งผสมผสานไลฟ์สไตล์ความสามารถในการทำงานและสไตล์ล้ำสมัยเข้าไว้ด้วยกัน หากการเปิดตัวครั้งสุดท้ายตรงกับข้อมูลเบื้องต้น ประเทศไทยอาจเป็นหนึ่งในตลาดแรกๆที่จะได้สัมผัสรถกระบะที่จะนิยามความหมายของ Mazda ใหม่ โปรดติดตามชมเพราะ Mazda Thunder ปี